ตะเพียนตะเพียนขาว ปลาตะเพียนปลาตะเพียน โอ้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย <laughs> โอ้ได้ปลาตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยครับ เออปลาตะเพียนตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่เลยครับ ตะเพียนตะเพียนตัวเบ้อเร่อเลยเพิ่งจะได้นี่นะฮะตัวปลาตะเพียนมีแต่ปลานิลปกติ มีแต่ปลานิล อ่ะใส่ถุงมือ จับให้แน่นๆ เอาให้อยู่ โอ้โห โอ้ ท่านผู้ชมยกโชว์เลยฮะตัวใหญ่เลยครับ สดๆเลยฮะโอ้สุดยอด เข้าไปแล้วลงในกระชังละ เออ นานๆจะเจอปลาตะเพียนที หมายถึงตัวใหญ่นะท่านผู้ชมตัวเล็กนี่เจอบ่อย ดูเลยครับ อ่าโอ้ตรงตรงนั้นมีปลาเลยฮะตรงนั้นมีปลาครับ เข้ามาอีกแล้วฮะ ได้แล้วครับ อืม ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว อ่า มีอีกแล้วครับท่านผู้ชมมีอีกแล้วครับโอ้โหกระโดดอีกแล้วกระโดดอีกแล้วครับกระโดดอีกแล้วยุงยิงยุงยิงเลยครับอืม ปลามันเริ่มเข้าทางนู้นฮะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห สามช็อตติดต่อกันเลยฮะ สามช็อตติดต่อกันเลยครับนี่นะฮะ พอค่ำมาหน่อยแล้วเข้าซะแล้วปลา อืม ปลาเข้าแล้วนะฮะเอออย่างนี้ ก็สนุกขึ้นมาหน่อยฮะ เงียบเหงามาหลายช็อตละ เงียบเหงามาหลายช็อตแล้วมาดูเลยครับ อ้าวได้อะไรมาได้ขยะ มีไหมมีไหม ไม่มีฮะตอนนี้ ปวด โอ้ยโทษที อ่ะ มองไม่เห็นหรอก รุดอ่ะ ยิงปลา โอ้ยเอาอยู่เอาอยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นท่านผู้ชมใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้ยปลาเป็นกิโลเลยฮะ ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยทำไงเดี๋ยวยอขาดเดี๋ยวยอขาดเอาสวิงสวิงสวิงท่านผู้ชมเอาดูเลยครับดูเลยปลาใหญ่ครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ อยู่ไหมอยู่โอ้ยลงไปในสวิงแล้วเอออุ่นใจเลยฮะ ผมก็ไม่ได้ดูหน้าจอเลยดูปลาอย่างเดียวเลยครับตอนนี้เอา สนุกเลย สุดยอด สุดยอดปลาอะไรอ่ะ ปลาสวาย ปลาจีน โอ้ปลาจีน โอ้โหเป็นกิโลแล้วครับ สองกิโลหรือไม่นะไม่กิโลแล้วครับ ปลาจีนปลาจีนนะฮะโอ้โหช็อตนี้ได้อยู่ปลาใหญ่สองตัวแล้วครับ ตัวใหญ่ๆเลยฮะ แหมกลัวจะเอาไม่อยู่อ่ะ อืม ได้สักทีนะตัวโตๆครับ จับดีๆจับแม่นๆจับแน่นๆจับให้อยู่ จับไม่อยู่จับดีๆทำไง ไม่กล้าแล้ว <laughs> เอาห่อไว้ก็ได้ห่อไว้ก็ได้ โอ้โหท่านผู้ชมดูสิ จนไม่กล้าจับโชว์ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวหลุดมือฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำยังไงดี อ้าวลงไปแล้วฮะลงไปในกระชังแล้วครับ ต้องผูก ผูกไว้ดีๆผูกไว้ดีๆ อืมได้แล้วครับ ลุ้นใจหายใจคว่ำกว่าจะเอาไม่อยู่นะฮะเพราะเคยปล่อยปลาใหญ่ไป มันทำให้ยอขาดนะฮะท่านผู้ชม ทำให้ยอขาดนะ สงสัยจะเจอแล้วมั้งนะ ดิ้นดิ้นนะโอ้ยกระโดดยงยิงยงยิงแล้วครับท่านผู้ชม อพอค่ำมานะเข้าเยอะเลยครับ เข้าเยอะเลยครับ โอ้โหสุดยอด เอ้ยเต็มเลยเต็มเลย อ่าอย่างนี้สนุกหน่อย เออ โอเคนะ อ่าก็อุ่นใจหน่อยอย่างเงี้ย โอ้เงียบมานานเลยอะ เจอแล้ว อิ่มเลยทีเนี้ย ไปถึงสองโลไหม อ๋อประมาณโลกว่านะฮะ หมายถึงตัวเดียวนะฮะตัวปลาจีนเมื่อกี้นะครับ ประมาณโลครึ่ง นะ แน่ ได้อย่างนี้ก็อุ่นใจครับท่านผู้ชม เหลือเชื่อไหมฮะยอเล็กๆจับปลาใหญ่ได้ฮะ ยอเล็กๆจับปลาใหญ่ได้ ปลามันอยู่ฝั่งนู้นแหละปลา ปลามันอยู่แถบนู้นน่ะ
น่าจะอยู่ฝั่งนู้น